เอาละครับสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับเข้าสู่ช่อง DGK นะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปตาม คลิปเมื่อกี้นะครับ ก็คือที่เห็นว่าเป็นคลิปเนาะเพราะว่าเกิดจากการอุบัติเหตุผมอัดคลิปไปแล้ว อย่างที่เห็น นี้นะครับ แล้วดัน ลืมเช็คเสียงให้เรียบร้อยนะครับ ไฟล์เสียงเกิดมีปัญหานะครับ เป็นคลิปที่ผมจะมาเปิดสุ่มกาชาของกล่องสุ่มบอสสำหรับ กิจกรรมนักรบที่เราเล่นถึงเวล 80 แล้วนะครับ ผมเวล 80 ไปสักพักแล้ว แต่ผม ไม่ได้มีเวลามาทำคลิปสักที วันนี้ก็ได้ทำคลิปแต่คลิปก็ดันมีปัญหา ตอนนี้ผมกำลังจะ ใช้สูตรของพี่สุกี้แมนนะครับผม หรือพี่กี้ของเรานั่นเองนะครับ ที่เขาได้ไป ตีบอสไก่ใช่ป่ะ แล้วเขาก็เปิดตุ่มออกได้บอสไก่ ผมก็เลยได้ทำการ ลองใช้สูตรนั้นบ้าง โดยการเราจะไปหาบอสแพะกันนะครับ เพื่อ ไปตีบอสแพะเราเผื่อเราจะได้ลุ้นบอสแพะไง โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะครับ เราจะ ตีบอสแพะก่อน มี2ตัว โอ้ เสียงมันไม่เข้าแม้กระทั่งเสียงเกมแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิด เสียงเกม ให้ผู้ชม ฟังจากตัวของจริงก่อนแล้วกัน มันจะได้มี อะไรให้ฟัง คือผมเสียดายนะคุณผู้ชม คือเสียงมันไม่มาใช่ป่ะ คือตอนผมเปิดอะ คือมันเสียดายเรื่องของ reaction ตอนแรกอะที่ผมได้แบบว่าเปิดไปอะไรอย่างนี้ คือเสียดายอยู่ อุ้ย เมื่อกี้เห็นครับที่ผมจะไม่ทันเนาะ เห็นที่ผมกระโดดอยู่แถวๆต้นไม้ไหม คือเหมือนแบบว่าตอน PC มันจะยืนได้ ผมก็เลยว่าจะไปยืนตี เพราะว่ารู้สึกเหมือน skill มันติดโดนต้นไม้ ไอ้พูดปรึกษา แต่นี้มันยืนไม่ได้ ผมก็เลยอ๋อ มันปรับแล้วอะไรอย่างงี้ บอสแพ้ตายครับ แล้วบอสแพ้2ตัวที่ตาย drop ยานคู่นะ ดังนั้นเราจะมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้อะไรครับ เชี่ยคุณผู้ชมคิดดูดิ แล้วแบบ ผมเปิดแล้วแบบ ไอ้เหี้ยสูตรนี้ของจริง คุณผู้ชมแม่งได้บอสแพ้ แล้วแบบโห reaction ผมแบบขนลุกอะผมแบบมือสั่นทุกอย่างอะแล้วแบบแม่งเอ้ยเสียงดันหาย ผมก็เลยแบบเปิดให้คนมันลุ้นกันตรงนี้แทน แต่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะลุ้นไหม เพราะว่า ผมก็ไม่รู้กันแล้ว แต่ว่าสูตรนี้ใช้ได้จริงนะครับ ใครที่เวล80นักรบแล้วยังไม่ได้เปิด ก็ลองสูตรนี้ดูคุณผู้ชมจะได้บอสที่ต้องการ โอเค ก็ยังไงก็ ถ้าชอบหรือยังไงก็ฝาก ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมกำลังเริ่มกลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ